สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้องไทเกอร์
สวัสดีครับพี่เบนนี่สวัสดีครับเพื่อนๆ
ค่ะ แม้หน้าเทศกาลแล้วเราก็มีฉากสวยๆด้วยนะ
ใช่แล้วล่ะครับ อีกไม่กี่วันก็เข้าเทศกาลคริสต์มาสครับ
ค่ะ เตรียมตัวกันดีหรือยัง บ้านของการ์ตูนเราเนี่ยนะ พี่เบนนี่อุตส่าห์ไปซื้อ น้องต้นไม้สวยๆ ของแขวนเยอะแยะเลยมาด้วยนะ
โอ้เอามาอวดน้องๆในสัปดาห์หน้ากันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ แล้วน้องจินจังล่ะ จะพาอะไรมาฝากเนี่ย ต้องดูกันช่วงท้ายรายการด้วยนะ
ชินจังน่ากวนเหมือนเดิมแล้วก็สนุกเหมือนเดิมนะครับ
ใช่แล้วจ้ะ เอ๊ะแต่พี่เบนนี่ว่าเราไปเริ่มเรียนกันก่อนดีไหม
ใช่แล้วล่ะครับ
ค่ะ
ก่อนอื่นเราไปร้องเพลงและเรียนรู้ผลไม้กันครับ
ผลไม้วันนี้จะเป็นผลไม้ที่ให้วิตามินซีสูงสูงค่ะ
เป็นผลกลมๆแล้วก็มีเนื้อข้างในที่อาจจะหวานอาจจะเปรี้ยวน้องๆลองเดากันดูสิครับ
จ้า ใช่ค่ะ งั้นต้องไปดูแล้วล่ะ ว่าผลไม้ที่พี่เบนนี่กับน้องไทเกอร์ว่าเนี่ย มันเป็นผลไม้อะไร
ไปดูกันเลยนะคะ
ค่ะ
สนุกสนานพร้อมรับความรู้ไปกับตัวการ์ตูนที่สุดแสนจะน่ารักมากมาย สื่อการเรียนรู้โดยหมีน้อยน่ารักแซนดี้แซมมี่หมีน้อยแสนซน พบกับพี่เอ็ดดี้ฟ็อกและเพื่อนๆ ที่จะมาเสริมความรู้และพัฒนาการให้กับน้องๆในเรื่องต่างๆ มากมาย และสนุกสนานไปกับคาราโอเกะ มีให้เลือกมากมายหลายชุด มีจำหน่ายแล้ววันนี้ในรูปแบบ VCD และ DVD
รัตนโกสินทร์ศูนย์รวมพระเครื่องและคณาจารย์ทั่วประเทศ รับจัดหาพระเครื่องและเหรียญคณาจารย์ตามที่คุณต้องการ รับทำพระเครื่องในดีไซน์ของงานจิวเวลรี่ พระแท้ดีชัวร์ต้องรัตนโกสินทร์รับประกันคุณภาพโดยวิทย์รัตนโกสินทร์สนใจโทรหาเราสิครับ โทร 0858569592 0858569592
พบกับสุดยอดการ์ตูนนิทานพื้นบ้านแสนสนุกสุดหรรษา ที่จะพาน้องๆหนูๆท่องไปในโลกแห่งนิทานและจินตนาการ พร้อมรับความรู้และคติสอนใจในแบบฉบับนิทานพื้นบ้าน มีให้เลือกมากมายในรูปแบบ VCD และ DVD
โลกใบนี้ช่างกว้างใหญ่ มองไปทางไหนก็มีแต่คำถา ม อะไรยังไงกันนะ เธอรู้ว่าเปล่า
ฉันจะรู้ได้ไงจะรู้ได้ไง
หัดอ่านออกเสียงนั้นดีที่สุดเลย สะกดคำคำนั้นทุกตัวอักษรนะ ได้เจอกี่คำก็จำไว้ล่ะ เจอคำถามอะไรตอบได้หมดเลย อ่านหนังสือด้วยกันเถอะเรา ท่องโลกใบนี้ด้วยการขีดเขียน อ่านหนังสือกับมี BEAR Bear แซนดี้แซมมี่มีน้อยแสนสน
โลกใบนี้ช่างแสนสนุก ทุกสิ่งช่างมีความหมาย อะไรยังไงกันนะ เธอรู้หรือเปล่า
ฉันจะรู้ได้ไงจะรู้ได้ไง หัดอ่านออกเสียงนั้นดีที่สุดเลย สะกดคำคำนั้นทุกตัวอักษรนะ ได้เจอกี่คำก็จำไว้ล่ะ เจอคำถามอะไรตอบได้หมดเลย อ่านหนังสือด้วยกันเถอะเรา ท่องโลกใบนี้ด้วยการขีดเขียน อ่านหนังสือกับมี BEAR Bear แซนดี้แซมมี่มีน้อยแสนสน อ่านหนังสือด้วยกันเถอะเรา ท่องโลกใบนี้ด้วยการขีดเขียน อ่านหนังสือกับมี BEAR Bear แซนดี้แซมมี่มีน้อยแสนสน อ่านหนังสือด้วยกันเถอะเรา ท่องโลกใบนี้ด้วยการขีดเขียน อ่านหนังสือกับมี BEAR Bear แซนดี้แซมมี่มีน้อยแสนสน
แซนดี้และแซมมี่ มีน้อยแสนซน ชุดธรรมชาติรอบตัวเรา ตอนผลไม้
พี่แซนดี้ไปตามมิสเตอร์เบิร์ดถึงไหนนะทำไมถึงได้ช้าจัง
นั่นไงเดินมาแล้ว
พี่แซนดี้ทำไมเป็นนานจังครับ เราสอง
คนรอนึกว่าพี่แซนดี้ลืมไปใช่แล้ว ก็ไปเจอมิสเตอร์เบิร์ด มาตินแล้วก็ดุ๊กกำลังกินมะม่วงอยู่นะสิ กินจนเพลินลืมเวลาเลย กินมะม่วงเหรออยากกินบ้างจัง ไว้คราวหน้าเถอะ ตอนนี้สายมากแล้วต้องรีบไป ใช่ เดี๋ยว Uncle แฟรงค์จะรอนาน พวกเรารีบไปกันเถอะ ก็ได้ครับ นั่นพี่จอนนี่นี่ครับ พี่จอนนี่ พี่จอนนี่ ฮะ อ้าว สวัสดีทุกๆคนจะไปไหนกันเหรอ วันนี้ไปเรียนดนตรีกับ Uncle แฟรงค์ลืมไปแล้วเหรอ โอ้จริงด้วยลืมไปเลยนะเนี่ย ลูกบาสของพี่จอนนี่เนี่ยเหมือนผลส้มเลยนะครับ ส้ม Orange หรือที่เราเรียกกันว่าส้ม ผลไม้ชนิดนี้เป็นผลไม้ที่มีลักษณะเป็นทรงกลม มีวิตามินที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายมาก เช่น วิตามินซี แล้วรสชาติของส้มมีทั้งรสหวานและรสเปรี้ยว บางลูกก็หวานมาก บางลูกเปรี้ยวจี๊ด นอกจากเราจะกินส้มจากผลได้เลย เรายังนำมาทำเป็นเค้กรสส้มได้อีกด้วย ใช่แล้วครับพี่จอนนี่ของโปรดของผมเลยล่ะ
น้องๆหนูๆทั้งหลาย วันนี้พี่ซันดี้และพี่แซมมี
เอาละอย่ามัวแต่คุยกันอยู่เลยเรารีบไปกันดีก่ว่า
จะพาพวกเราทุกคน
ใช่แล้วล่ะจ้ะสายมากแล้วด้วย
ไปรู้จักกับผลไม้
ที่ดีอย่างนี้ก็คือส้มนั่นเอง
ใช่แล้วล่ะครับ ภาษาอังกฤษเรียกว่า orange ครับ
โอ้ น้องไทเกอร์เนี่ยเก่งเชียว เด็กๆเก่งให้เหมือนพี่ไทเกอร์เขาด้วยนะคะ
สู้ๆครับ ตั้งใจเรียนจะได้เก่งเหมือนผมนะครับ
ใช่แล้วค่ะ อีกไม่กี่วันนะ ก็จะเป็นวันปีใหม่แล้วก็เป็นวันคริสต์มาสแล้ว ตั้งใจเรียนกันดีๆ คุณพ่อคุณแม่จะได้พาไปเที่ยวไง
พี่เบนนี่ครับพี่เบนนี่
ครับ
แอบบอกคุณพ่อคุณแม่นิดนึง
จ้า
ถ้าใครอยากให้ของขวัญลูกน้อยของเรา ก็สามารถหาซื้อง่ายๆได้ที่ไหนนะครับ
ค่ะ trendyshop.co ค่ะ ตอนนี้มีของขวัญมากมาย แปลกๆ น่ารักน่ารัก ที่สามารถเลือกให้กับผู้ที่เรารัก หรือว่าที่เราชอบได้เลย
ใช่แล้วล่ะครับ คลิกเข้าไปง่ายๆ กดเข้าไปทีเดียวก็สามารถเลือกของได้มากมาย แล้วก็ประหยัดค่ารถค่าเดินทางด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ เราดูรายการสนุกอยู่บ้านนะคะ ก็ไม่ต้องออกไปไหนหรอก แต่ตอนต่อไปเนี่ยสนุกตื่นเต้นแน่นอน
ว้าวว้าวว้าวตอนต่อไปชินจังจะพาพวกเราไปผจญภัยกันครับพี่เบน นี่
ใช่ค่ะ ความเดิมมีว่าตอนที่แล้วเนี่ยทั้งครอบครัวเลยนะคะ เขาโดดลงมาจากเครื่องบินเลยค่ะ แล้วต้องไปตอนไหนต่อเนี่ย ต้องไปดูกันแล้วนะ ใช่ไหมชินจัง
ใช่แล้วล่ะครับ ใช่แล้วล่ะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ไปดูกันเลยค่ะ
ไปดูน้องชินจังกันเลยครับ
รัตนโกสินทร์ศูนย์รวมพระเครื่องและคณาจารย์ทั่วประเทศ รับจัดหาพระเครื่องพระเหรียญคณาจารย์ตามที่คุณต้องการ รับทำพระเครื่องในดีไซน์ของงานจิวเวลรี่ พระแท้ดีชัวร์ต้องรัตนโกสินทร์รับประกันคุณภาพโดยวิทย์รัตนโกสินทร์สนใจโทรหาเราสิครับ โทร 0858569592 0858569592
เอ็ดดี้ฟ็อกซ์กับต้นถั่ววิเศษ
พี่เอ็ดดี้เนี่ยเหรออาหารของเราอะ
อดทนหน่อยนะวินดี้
นี่คือถั่ววิเศษ ไม่นายขึ้นไปหาบ้านยักษ์ข้างบนนั่นได้ มันอยู่ข้างบนนู้นน่ะ ต้นถั่วนี่
อ๋อ นั่นอะไรอะพี่เอ็ดดี้
กลับมาเดี๋ยวนี้ เอาพินของฉันคืนมา
สนุกสนานพร้อมรับความรู้ไปกับตัวการ์ตูนที่สุดแสนจะน่ารักมากมาย ที่จะมาเสริมสร้างทักษะให้กับน้องๆหนูๆทุกคน สื่อการเรียนรู้โดยหมีน้อยน่ารักแซนดี้แซมมี่หมีน้อยแสนซน พบกับพี่เอ็ดดี้ฟ็อกและเพื่อนๆ ที่จะมาเสริมความรู้และพัฒนาการให้กับน้องๆในเรื่องต่างๆมากมาย และสนุกสนานไปกับสาระความบันเทิงในรูปแบบคาราโอเกะ มีให้เลือกมากมายหลายชุด มีจำหน่ายแล้ววันนี้ในรูปแบบ VCD และ DVD
แก๊งจิ๋วผจญภัยโลกล้านปี ตอนกำเนิดชีวิตใหม่
ดูตัวใหม่ที่เพิ่งออกจากไข่นี่สิคะ
ไทแรนโนซอรัส
ไทนี่ แองจี้ ไทนี่เฮ้ยพวกกินเนื้อ แล้วอ๋อ ทั้งสองจำทางที่ไปที่แรกแห่งผลผลิตได้ไหม ได้ครับโอ้ยจงไปที่นั่นนะลูก
ได้ค่ะ
เหรอจ๊ะ
หิวน้ำจังเลยท้องก็หิวด้วยอ่ะ ฮะ
อ๋อ นายเป็นใครกันน่ะ ว้ายอะไรกันน่ะมุกของฉันใช้กับคุณลิงไม่ได้แล้วเนี่ยแหมเขินจัง เออ อ๋อ อ๋อ แข็งไปหน่อยแต่ก็อร่อยดีนะ อ่ะอ่ะ โอ้ รสชาติเยี่ยมไปเลย นี่ เอาน่าอยู่ก่อนก็ได้นี่จะเล่นอะไรกันดีอะ ฮะหาอะไรเล่นกันดีกว่าไหม
ขอโทษนะคะคุณ
เอาเธอขอแค่เธอเข้าใจก็พอแล้วนะ
ฮิโรชิ
มิซาเอะ
อืมอืม
จู
อืม หาเอ้ย
โอ้ลูก
ทำอะไรกันน่ะ
ทำอะไรอะเหรอก็
ก็มีผงเข้าตาแม่ไงเลยจ้ะลูกแล้วก็
ใช่จัดแล้วก็เลยต้องทำแบบนี้ใช่เลยใช่เลย
เฮ้ยหลอกเด็กชัดๆเลย
งั้นก็อย่าถามสิ
ว่าแต่ว่าชินโนสุเกะทำอะไรกันนั่นน่ะนั่นอะไรเหรอ
เนี่ยเหรอ ไอ้คุณลิงไง
เรื่องนั้นดูก็รู้แล้วเธอไปเจอที่ไหนมาฮะว่าไง
<laughs> เรื่องมันยาวอ่ะ
อ๋อยาวเหรองั้นช่างเถอะไม่เป็นไร
อ๋องั้นก็ช่างเถอะนะ
ฮะ อ่ะ เฮ้ยจะไปไหนอ่ะ
อ๋อไม่ได้นะไม่ได้นะชินโนสุเกะ
เฮ้ยเดี๋ยวลิงนั่นคุ้นเคยกับคนดีแบบนี้อาจจะมีคนเลี้ยงอยู่ก็ได้นะแม่ว่าไง
หรอ อ้าวงั้นเราก็ตามไปสิคะ
อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้นะยังไงก็ไม่มีทางอื่นต้องฝากความหวังไว้กับเจ้าลิงนั่นแล้ว
อืม
ดีจังเลยนะหางเนี่ยฉันก็อยากได้บ้างจังเลยอ่ะ อ่ะอ่ะ ฮะ เฮ้ยดีจัง
เฮ้ยจริงๆเลยนะวันนี้ลูกเราไม่เห็นจะเดือดร้อนอะไร
ก็ดีกว่าแหกปากร้องไห้โวยวายแล้วนะแม่
อืม
ดีจังเลย นี่เดี๋ยวก่อนนี่มันอะไรกันเนี่ย
แต่ก็ได้บรรยากาศของมนุษย์ไม่ใช่เหรอมันก็เคยมีคนอยู่เลยนะ เออ แต่ว่าสงสัยจะอยู่มาเมื่อหลายพันปีก่อนนะ เห็นไหมเนี่ยโบราณมากเลย
ไม่เอาเลยล่ะเหนื่อยจะตายอยู่แล้ว
อืม ตอนนี้กลับเป็นที่อยู่ของพวกลิงอย่างนั้นเหรอ
นี่ข้างหลัง คุณดูสิ
เออฮะโอ้ยโอ้เพียบเลยเฮ้ย เฮ้ยโอ้โอ้ ระวัง เดี๋ยวอย่าเพิ่งขยับตัวนะลูก อย่าขยับตัวกันนะเฉยๆไว้ก่อนอย่าชินโนสุเกะอยู่นิ่งๆนะลูก โอ้โหดูมัน นิ่งๆ เฮ้ย
ฮะ
หมดกัน
อีก
โอ้ยมันเผาซะ
อีโอหาโอเอโอเอ
เฮ้ย
อีโอหาโอเอผมโนฮาระชินโนสุเกะ ผมอายุ5 ขวบยินดีที่ได้รู้จักกับทุกท่านครับผม
เข้าใจเข้าใจ
เออโอ้โห
โชว์กันนิดหนึ่งแล้วมารู้จักกันมารู้จักกันเลย
พูดกับลิงรู้เรื่อง
โชว์กันนิดหน่อย
อืม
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 ไม่คิดว่าลิงจะหาของกินมาให้นะเนี่ยฮะแม่
อร่อยนะ อืม อืม
ดูสิ
แต่เรื่องแบบนี้เอาไปบอกใครก็ไม่ได้นะน่าอายจะตาย
นั่นน่ะสินะ
คืนนี้ก็ต้องนอนในป่านี่สินะ
นั่นสินะ
โอ้ยทำไมถึงได้เกิดเรื่องแบบนี้ได้ก็ไม่รู้สิ
ก็เพราะว่าเธอไปจับฉลากนั่นมาได้ไงแล้ว
ยังจะพูดแบบนั้นอยู่อีก
อ๋อเปล่าหรอกแต่ถ้าลองย้อนกลับไปคิดดูตอนที่พวกนั้นพูดในเครื่องบินเนี่ย พวกนั้นดูเหมือนจะมีเป้าหมายอยู่ที่ตัวชินโนสุเกะนะ
จริงด้วยสิ แต่ว่าเป็นเพราะอะไรล่ะ
ไม่รู้สิแต่ท่าทางคงไม่อยากได้เงินหรอก
จะเอาเหรอ ช็อกโกบีของฉันนะ ของฉัน อ๋อ อะไร อ๋อ ฮะ ที่นี่ที่ไหนกันนะ อ๋อ อ๋อ ยกให้เหรอ ต้องขอขอบคุณมากนะครับ
คือว่าสถานที่ที่มีมนุษย์เหมือนกับพวกเราอยู่นะอยู่ทางไหนกันนะอยู่ทางไหนใครรู้บ้างเอาบอกหน่อยบอกหน่อยบอกหน่อย
นี่พอได้แล้วล่ะนี่คุณจะบ้าเหรอ
คือก็ถามไปอย่างนั้นแล้วเผื่อฟลุกมันตอบขึ้นมาไง
แต่ว่าพวกนี้เป็นลิงนะ
นี่พวกคุณลิงครับขอโทษนะพวกเราควรจะไปทางไหนกันดีอะเนี่ยบอกหน่อยดิ
โอ้โห
พ่อเวลาจะถามอะไรใครเขาก็ต้องพูดดีๆหน่อยดิ
โอ้ มันเป็นลิงไม่ใช่เหรอลูก
ฉันนะจะไม่ลืมพวกคุณลิงไปชั่วชีวิตเลยอะ
โอ้ยหน่อยเนี่ยเจ้าลิงพวกนั้นหลอกกันหรือเปล่าเนี่ย ถึงจะเดินไปเดินไปก็มีแต่ป่าทั้งนั้นเลย
คนที่เชื่อลิงก็เชื่อกันเข้าไปเถอะนะ
เฮ้ย นี่ได้กลิ่นหรือเปล่า
ตดออกมาได้ไงอะพ่อ
ทุเรศจริงๆเลย
โอ้จะบ้าแล้วไม่ใช่สักหน่อย โอ้ยเก่าไปแล้วเชียวได้กลิ่นน้ำนี่เองอะ
ก็แค่แม่น้ำธรรมดาเท่านั้นน่ะ
ใช่แล้วใช่แล้ว
ตามริมฝั่งแม่น้ำจะมีคนอาศัยอยู่ไงเล่าเพราะฉะนั้นถ้าเดินเรียบฝั่งแม่น้ำไปแล้วก็
คุณคะ
พ่อครับผมรักพ่อ
ว้าวงู
ฮะ
เฮ้ย
จระเข้
เสือ
เสือเสือ
โอ้ย
ทำไมถึงโผล่มาพร้อมกันแบบนี้ล่ะ
ความจริงน่าตกใจกว่าในนิยาย
หมายความว่าไง
เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังทีหลังนะลูกนะ
แล้วทำไงดีล่ะคะ
ทำเป็นไม่สนใจมันสิ
หอ
อย่าไปสนใจอะไรค่อยๆขยับตัวแล้วก็อย่าไปสบตากับมัน เรื่อยๆอย่าไปสนใจอาหารเย็นมื้อนี้มีอะไรเหรอจ๊ะแม่ ฮะ
มีปลาย่างแล้วก็
ไม่เอาผมอยากกินแฮมเบอร์ก
โอ้โหเจ้าบ้านี่แค่แกล้งทำเท่านั้นไม่ใช่ของจริงถ้าทางจะไปได้สวยนะเนี่ย
หอ
ฮะ
ว้า
เฮ้ย
ช้างน้อยช้างน้อยช้างน้อยงวงยาวยาว
โอ้ย โถ่เอ้ย
เคยเห็นช้างน้อยหรือเปล่า
โกหกน่ะ โกหกโกหก
โอ้ยอย่าไปเล่นกับมันนะลูก
ดูยังไงก็งวงยาวยา
โอ้ยโกหกนะ
ว นี่พ่อแมงกุจีน่าตกใจกว่าคุณยายหมายความว่าไง
ที่ถูกก็คือความจริงน่าตกใจกว่าในนิยายต่างหาก
หมายความว่าเรื่องที่เกิดขึ้นจริงน่าตื่นเต้นตกใจกว่าเรื่องที่แต่งขึ้นซะอีกไงล่ะลูก
อ๋ออ๋ออ๋อ
เจอแล้วทางรถไฟนี่นะขึ้นรถไฟก็เข้าเมืองได้แล วเห็นไหมล่ะแม่
แต่ว่าเราไม่มีเงินเลยนะ
ไม่ต้องห่วงมี credit card อยู่
กู้เขาอีกแล้วเหรอ
เฮ้ย
โอ้ย อ้าวโอทานแล้วนะ
ชินจังเนี่ยเขามีเพื่อนไปทุกที่เลยนะคะ
ซนพอๆกับชินจังเลยนะครับแยกกันไม่ออกเลย
ใช่เป็นน้องเจี๊ยบเจี๊ยบ
เอาละครับ
ทายถูกแล้วใช่ไหมว่าเป็นน้องลิงฝูงลิงฝูงใหญ่เลยค่ะเขาช่วยชินจังแล้วก็คุณพ่อคุณแม่มิสเอะเนี่ยหาอาหารมาให้ทานไม่งั้นมีชีวิตอยู่ไม่ได้แน่เลย
ต้องหิวแน่ๆเลยนะครับ
ค่ะ
นอกจากจะหาอาหารมาให้ทานแล้วยังพาออกไปนอกเกาะอีกสุดยอดเลยนะครับเจ้าลิงพวกนี้
แต่พี่เบนนี่อยากรู้แล้วล่ะว่าพรุ่งนี้ เขาจะไปไหนกันต่อ
งั้นเราต้องติดตามดูในวันพรุ่งนี้ 8 นาฬิกาถึง 8 นาฬิกา 30 นาทีนะครับ
ค่ะพบกันใหม่วันพรุ่งนี้เวลาเดิมอย่างที่น้องไทเกอร์บอกสวัสดีค่ะเด็
บ๊ายบายครับ
กๆบ๊ายบายค่ะ
พบความยิ่งใหญ่ สุดยอดสารคดีพันธ์ไทย GM ที่ครอบคลุมทุกเครือข่าย ประวัติศาสตร์ชาติพันธุ์ ตำนานย้อนรอยขอม ห้าอรหันต์ทองคำ ศิลปะวัฒนธรรม ท่องเที่ยว เย่อปลากีฬากลางแจ้ง อุทยานการเรียนรู้สื่อการศึกษา และการ์ตูน ครบทุกมิติ หาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำและร้านขาย VCD ทั่วประเทศ
สถานที่ที่ยากจะไป เรื่องราวต่างๆ ที่ชวนค้นหา ความเป็นมาที่น่าอัศจรรย์ทั้งในอดีตจนถึงอนาคต ท่องไปกับเรา ท่องโลกกว้าง